กีฬาแบดมินตันนับได้ว่าเป็นกีฬาอีกหนึ่งประเภทที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นกีฬาที่ใช้อุปกรณ์การเล่นน้อยชิ้น เพียงแค่มีไม้แร็กเกตและลูกขนไก่ รวมถึงผู้เล่นเพียงสองคน ก็สามารถเล่นได้แล้ว แบดมินตันไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดถึงที่มาของกีฬาประเภทนี้ มีแต่หลักฐานที่ว่าแบดมินตันมีเล่นกันในยุโรป โดยเฉพาะประเทศอังกฤษ
สนาม จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประกอบด้วยเส้นกว้างขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เส้นทุกเส้นต้องเด่นชัดและควรทาด้วยสีขาวหรือสีเหลือง เสาตาข่ายจะต้องสูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตรจากพื้นสนาม ตาข่ายจะต้องถักด้วยเส้นด้ายสีเข้ม และมีขนาดตากว้างไม่น้อยกว่า สิบห้า มิลลิเมตร และไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิเมตร ตาข่ายต้องมีความกว้าง เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และความยาวอย่างน้อย หกจุดหนึ่ง เมตร เชือกหรือลวดต้องมีขนาดพอที่จะขึงให้ตึงเต็มที่กับหัวเสา แร็กเกต เฟรมของแร็กเกตยาวทั้งหมดไม่เกิน หกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และกว้างทั้งหมดไม่เกิน สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร พื้นที่ขึงเอ็นต้องยาวทั้งหมดไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และกว้างทั้งหมดไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แร็กเกตต้องปราศจากวัตถุอื่นติดอยู่หรือยื่นออกมา ยกเว้นจากส่วนที่ทำเพื่อจำกัดและป้องกันการสึกหรอ ชำรุดเสียหาย หรือพันด้ามจับให้กระชับมือผู้เล่น และมีความเหมาะสมทั้งขนาดและการติดตั้งสำหรับวัตถุประสงค์ดังกล่าว ลูกขนไก่ อาจทำจากวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุสังเคราะห์ จะต้องเหมือนกับลูกซึ่งทำจากขนธรรมชาติ ฐานเป็นหัวไม้ก๊อก หุ้มด้วยหนังบาง ปลายขนแผ่เป็นรูปวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ถึง หกสิบแปด มิลลิเมตร ลูกขนไก่จะมีน้ำหนักตั้งแต่ สี่จุดเจ็ดสี่ ถึง ห้าจุดห้ากรัม
เสื้อ เป็นผ้าที่สามารถยืดหยุ่นได้ ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างอิสระคล่องแคล่ว ไม่ฝืดขณะเคลื่อนไหว ผ้าที่ใช้ควรเป็นผ้าฝ้ายชนิดบาง มีน้ำหนักเบา และซับเหงื่อได้ดีกว่าผ้าผสมไนลอน ควรมีสีขาวเป็นพื้น ปัจจุบันนิยมมีลวดลายแต่ไม่ควรมีมากเกินไป เพราะจะดูไม่สุภาพ กางเกง สำหรับสุภาพสตรีอาจใช้กระโปรงสั้นแทนก็ได้ คุณสมบัติของกางเกงกีฬาใช้เช่นเดียวกับเสื้อกีฬา คือควรตัดเย็บจากผ้าที่สามารถยืดหยุ่นได้ดี เพื่อสะดวกแก่การเคลื่อนไหว และควรมีสีขาวเป็นพื้น ส่วนมากกางเกงไม่เป็นที่นิยมมีลวดลาย เพราะดูไม่สุภาพมากกว่าจะสวยงาม รองเท้า พื้นรองเท้าที่ใช้ควรทำด้วยยางดิบ มีลายเป็นก้างปลา จะเกาะสนามได้ดีไม่ลื่น เพราะรองเท้าที่ลื่นจะทำให้การเล่นนั้นผิดจังหวะ และเป็นผลให้การเล่นแบดมินตันไม่ได้ดีเท่าที่ควร ตลอดจนอาจเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้ สิ่งสำคัญก็คือการเลือกใช้รองเท้าที่ผลิตขึ้นสำหรับนักกีฬาแบดมินตันโดยเฉพาะ
ควรให้ความเคารพผู้ตัดสินและเลือกฝั่งด้วยการโยนเหรียญ ไม่ควรทะเลาะวิวาทระหว่างการแข่งขัน ควรมีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา
ว่านะเว้ยแข่งแบดครั้งนี้ว่าชนะแน่เลยแม่งกะโหลก เออกูก็ว่างั้นแหละมันกว่าโปร เออเหี้ยรอมือโปรสักอย่างเนาะ
ไม่ควรพูดจาเยาะเย้ย ถากถาง หรือเสียดสีอีกฝ่าย ควรจับมือหลังจบการแข่งขัน เพื่อเป็นการให้เกียรติต่อกันและกัน